วิธี Copy Link LINE ส่วนตัวนะครับ ก่อนอื่นอ่ะ เดิมทีเราเปิด LINE มาปุ๊บเราจะมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ เป็นหน้าที่เราคุยกับเพื่อนๆ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย ให้เรามาหน้านี้ครับ คือหน้า Home นะครับ หรือหน้าบ้านของเรา มาตรงนี้นะครับ ที่ผมวงขีดปากกาเอาไว้ ให้เรามาตรงรูปหน้าบ้านของเรา แล้วก็ไปตรง ด้านบนนะครับ ที่เป็นรูปคนบวกตรงนี้ เหมือนตอนเราจะเพิ่มเพื่อนใน LINE ละครับ พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย ให้เรามากดคำว่าเชิญนะครับ เชิญตรงนี้ แล้วพอเรากดเข้าไปแล้ว ให้เรามากดเชิญด้วย เอส เอ็ม เอส นะครับ เชิญด้วย เอส เอ็ม เอส ให้เราเลือกใครก็ได้ครับ ใครสักคนหนึ่งใครก็ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ส่งข้อความหาหาเขาจริงๆนะครับ แค่เราจะเอาลิงก์เฉยๆ เราก็กด กดเลือกใครสักคนหนึ่งแล้วกดคำว่าเชิญด้านปุ่มสีเขียวด้านล่างสุดนะครับ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเปิดด้วยข้อความ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาเป็นข้อความที่มีลิงก์ของเราอยู่ด้วย ลิงก์ LINE ของเราอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก๊อปเดี๋ยวผม copy ให้ดูสักครู่ครับ เนี่ยครับ อันนี้คือลิงก์ LINE ของเรา เราก็กดคัดลอกมา เอาไปเซฟหรือว่าเอาไปไว้ในโน้ตของเราอีกทีหนึ่งได้ครับ